วันนี้หิ้วก้อนฟิลเลอร์ใต้ตาขนาดเบ้อเร่อเทอ เอามาให้คุณหมอช่วยจัดการให้ค่ะ คือตอนแรกอะค่ะ เรามีปัญหาเรื่องของตรงใต้ตาเนี่ย ก็ไปเติมคลินิกคลินิกนึงอะค่ะ แล้วเขาก็เติมไล่ไปไล่มา หลังจากทำเสร็จมันก็ดูตุยๆอะค่ะ มันก็เห็นชัดแบบเห็นชัดเลยอะค่ะ ว่ามันเป็นก้อนแล้วก็เลยทำให้หน้ามันดูอ้วนๆด้วยอะค่ะ นี่ทนมา 2 ปีได้นะคะไอตัวก้อนใต้ตาเนี้ยเคยไปถามบางคลินิกอะค่ะเขาก็คือเขาฉีดอย่างเดียวเขาบอกว่าไม่สลายของที่อื่น เพราะว่าคุณหมออาจจะแบบว่าไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยศึกษาหาข้อมูลมาเรื่อยๆ เลยมาจบที่นี่ค่ะ
ผมก็ต้องทำการเคลียร์ของเก่าออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าลำค่อนข้างชัด ถ้าเราไปฉีดเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้ก้อนมันชัดขึ้น หรือว่าสีเทามันชัดขึ้นด้วยครับ
ก็รู้สึกเหมือนได้ใบหน้าที่สวยกว่าเดิมกลับคืนมา ถ้าเราไปเจอคุณหมอที่ไม่ชำนาญการเนี่ยปัญหาที่มันมีอยู่แล้วอะค่ะมันอาจจะเป็นปัญหาที่ลุกลามไปมากกว่าเดิมก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้มาหาคุณหมอต้นดีกว่า เพราะคุณหมอต้นเนี่ยสามารถดูปัญหาได้จบได้คมจริงๆ แล้วก็แก้ปัญหาได้ชัดเจนตรงจุดจริง ๆ ค่ะ ไม่เชื่อก็ลองเข้ามาปรึกษาดูก่อนก็ได้ ค่อยตัดสินใจค่ะ